นะจะเป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยฮะนะ เนี่ย องค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับเนี่ยนะองค์นู้น นะองค์นู้นนะ นะ องค์เขาเรียกว่าองค์ให้กำลังใจ องค์ทำเงินทำทองนะองค์นั้นนะคือคือเป็นองค์จริงๆเนี่ยเป็นองค์เป็นองค์ประธานในพิธีนะครับเป็นองค์ใหญ่ที่ตั้งเป็นประธานในพิธีแล้วเขาก็นะรุ่นนี้น่ะ รุ่นที่เสกอ่ะ โอ้โหรายได้เยอะมากตอนนั้นนะครับนะ แล้วองค์นี้เนี่ยผมก็ได้มา ด้วยนะพระอาจารย์ท่านเมตตาท่านมอบให้มานะครับก็มามาตั้งไว้ที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยเราเป็นจตุคามรามเทพ นะองค์พ่อซะส่วนใหญ่ นะองค์พ่อยังอยู่ในใจของผู้คนนะจำนวนมากมายนะครับนะยังอยู่ในใจหมดโดยเฉพาะผมเนี่ย นะผมบอกนะครับองค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ย นะองค์นี้ ขอได้ไหว้รับจริงๆถ้าท่านมีนะไว้ที่บ้านนะครับไปหานะไปหาไว้ที่บ้านขนาดนะขนาดไหนก็ได้นะครับนะขนาดไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นขนาดใหญ่นะฮะเป็นขนาดเล็กย่อมก็ได้เป็นขนาดบูชานะครับอย่างที่นี่เนี่ยที่นี่มีหลาย นะมีหลายหลายเวอร์ชั่นนะมีหลายเวอร์ชั่นจตุคามเนี่ยมีมีหลากหลายอยู่เหมือนกันนะถ้าใครอยากจะได้ไว้บูชาเนี่ยลองสอบถามคุณแดงนะขนาดบูชานะนะผมว่ามีไว้สักองค์ก็ยังดีนะตั้งไว้ในที่ทำงานที่บ้านนะองค์พ่อจตุคามรามเทพผมบอกให้นะครับ เป็นเทพของไทยไม่ได้เทพนำเข้านะ เทพทุกวันนี้เนี่ยที่อยู่กับเราส่วนใหญ่เป็นเทพนำเข้านะฮะมาจากอินเดียมากมามาจากจีนบ้าง นะแต่ว่าองค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยเป็นเทพที่เกิดในประเทศไทยนะอยู่ทางภาคใต้ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราบูชาเทพของเราเองเนี่ย <laughs> คุยกันรู้เรื่องนะผมว่านะ นะคุยกันรู้เรื่องครับนะเพราะเทพของเราเอง นะจตุคามรามเทพยุคหนึ่งสมัยหนึ่งโอ้โห นะดังมากนะดังมากแล้วมีคนสอบถามผมอยู่เรื่อยนะว่าจะมีโอกาสกลับมาอีกไหม นะโอกาสกลับมาเนี่ยมีฮะ มีแน่นอน แต่ว่าไม่เหมือนเมื่อก่อนฮะถ้าจะให้เหมือนเนี่ยผมว่าต้องอาจจะต้องย้อนนะฮะ ต้องย้อนเพราะว่าของเราเนี่ยประเทศเราเนี่ยมันแปลกฮะ เราเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังท่านดูนะฮะนะเศรษฐกิจของเราการเมืองของเราเนี่ยมันเดินหน้าแล้วถอยหลังเดินหน้าแล้วถอยหลังเราเราไม่ได้ไปแบบแบบลุ่งขึ้นไปอ่ะนะเมื่อก่อนเนี่ยเรากำลังไปคล้ายพม่าพม่าก็เดินหน้าแล้วถอยหลังเดินหน้าแล้วถอยหลังนะแล้วตอนนี้ถอยแบบสุดเลยอ่ะพม่าคือไปไม่ได้อีกแล้วอ่ะเคยเคยกำลังจะเดินหน้านะฮะ เคยกำลังจะเดินหน้าแต่ว่าอยู่ๆก็ต้องถอยหลังไปอีกแล้วก็ถอยหลังไปไกลสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับในแถบเอเชียเนี่ย ประเทศที่ที่มาอันดับต้นๆเราจะดูจากอะไรฮะดูจากดูจากการแข่งขันกีฬาฟุตบอล นะท่านดูฟุตบอลเป็นเกณฑ์นะครับนะถ้าฟุตบอลเนี่ยประเทศไหนเริ่มมีการพัฒนาเริ่มเรื่องฟุตบอลนะลุดหน้ากว่าประเทศอื่นแสดงว่าเขาพัฒนาได้ดี นะท่านจะเห็นนะพอตอนหลังเห็นไหม เวียดนามเนี่ยเมื่อก่อนไม่เคยชนะไทยนะนะตอนหลังเวียดนามเนี่ยมาโอ้โหเนี่ยจะบ่งบอกนะกีฬาเนี่ยบ่งบอกถึง ถึง นะเศรษฐกิจภายในประเทศนะ สมัยเมื่อก่อนเนี่ยที่เขาแข่งขันกันอยู่ท่านจะเห็นนะ เราจะชิงเนี่ยนะไม่รู้ว่าท่านเกิดทันหรือเปล่านะแต่สมัยผมเนี่ยบางบางท่านเนี่ยที่ดูแฟนแฟนรายการผมเนี่ยดูอายุอาจจะยังยังไม่ไม่เท่าไหร่แต่แฟนรายการที่รุ่นพี่ผมนะที่รุ่นเดียวกับผมจะรู้แล้วจะเชียร์ไทยจะเตะฟุตบอลแข่งกับพม่า นะคู่ชิงเนี่ยนะคู่ชิงเนี่ยจะเป็นไทยกับพม่าตลอดเลย นะชิงแชมป์เนี่ย นะแล้วบางทีเราแพ้เขาด้วยนะ นะบางแมตช์เราแพ้พม่าด้วยนะนะสมัยเมื่อก่อนน่ะแต่พม่าเนี่ยตั้งแต่มันถอยนะคือคือคือเศรษฐกิจเขาการเมืองเขามันถอยหลังเนี่ยก็เลยไปไกลเลยสุดกู่เลย นะกู่ไม่กลับแล้วตอนนี้พม่ากู่ไม่กลับ นะอย่างของไทยเนี่ยก็เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังท่านก็เห็นอยู่นะ นะเดินไปได้หน่อยนะพอ สองสาม ปีถอยอีกแล้วนะเดินไปได้หน่อย ห้าหก ปีถอยอีกแล้วเดินไปได้หน่อย เจ็ดแปด ปีถอยอีกแล้ว เราจะเป็นอย่างเนี้ยนะคือเดินไปแล้วถอยเดินไปแล้วถอยเดินไปแล้วถอยมันไม่เหมือนนะมันไม่เหมือนประเทศอื่นที่เขาเดิน <laughs> แล้วเขาไม่ถอยอ่ะนะเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอย่างยุคจตุคามรามเทพที่มาโด่งดังเนี่ยเขาโด่งดังจริงๆจตุคามรามเทพสร้างนะรุ่นแรกเนี่ยปีสามสิบ ปีสามสิบแล้วปีสามสิบสองก็มามาดังอีกนะ แล้วมาสร้างกันมากๆเนี่ยเริ่มสร้างจตุคามกันมากๆอีกทีปีสี่ห้าเริ่มสร้างนะสี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดเนี่ยนะสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับที่มีการจัดสร้าง องค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับแต่ที่มาดังมากๆเนี่ยก็จะมาดังปีนะปีสี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าศูนย์นี่เริ่มตกแล้วฮะ ห้าศูนย์นี่เริ่มตกแล้วนะครับแต่ว่าสี่เก้าเนี่ยโอ้โหคึกคัก นะคึกคักมากๆนี่คือนี่คือ จตุคามรามเทพแล้วเขาบอกว่าจตุคามจะมาไหมนะผมว่ามาไอตอนนั้นเนี่ยมันมันฟูอะ จตุคามเมื่อก่อนมันฟูไงนะฟูไปมากเกินไปอะนะ ถ้าอยู่ในในระดับอย่างเนี้ยผมว่าโอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ขึ้นมาผมดูแล้วมีโอกาสมากทีเดียว เพราะอย่างน้อยเราเห็นแล้วนะครับ เราเห็นเราเห็นรางเขาราง นะการการ นิยมในต่างประเทศวันก่อนผมไปดูฮะ <laughs> นะไปดูผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาวต่างประเทศเขาเอาจตุคามมาเนี่ยนะเขาเอาจตุคามมาแล้วเขาแล้วเขามามาชูแบบเนี้ยนะฮะชูแบบเนี้ยแล้วจตุคามแกว่งได้อะนะแกว่งได้นะก็เป็นทั้งมุมบวกและมุมลบ นะเขาบอกว่าเป็นพลังนะนะผู้หญิงเขาบอกเป็นพลังแต่ว่ามันมีคนมาบอกว่าเขาก็ทำได้แล้วก็มาแกว่งเขาใช้มือแกว่ง <laughs> นะฮะอันเนี้ย นะมันก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคนไม่เชื่อเขาก็ต้องหามุมมาแย้งอะนะนะคุณเอานะคุณเอาจตุคามห้อยขึ้นมาอย่างเนี้ย หน้าห้อยขึ้นมาอย่างเนี้ยแล้วถือไว้แล้วจตุคามแฝงเองเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นพลังงานเนี่ย แต่บางคนเขาเขาก็เอาขึ้นมาเหมือนกันแล้วเขาก็ไม่ใช่จตุคามเขาเอาอย่างอื่นขึ้นมาแล้วเขาก็มามาเงี้ยแล้วก็แกว่งมันก็แกว่งจริงๆอะนะฮะคือคือคือถ้าคนไม่เชื่อเนี่ย ก็คือไม่เชื่อนั่นแหละ <laughs> เขาก็เขาก็ต้องหามุมมาโต้แย้งอะนะ นั้นแต่ว่าจตุคามรามเทพในต่างประเทศเนี่ย ยังยังพอไปได้อยู่โดยเฉพาะไต้หวันนะฮะ ไต้หวันจตุคามนี่เขานิยม ฮ่องกงมีบ้าง แต่ไม่เยอะ สิงคโปร์มีบ้างไม่เยอะส่วนใหญ่จะเป็น นะจะเป็นไต้หวัน แล้วก็จะมีมีมาเลนะมาเลก็ยังชื่นชอบอยู่ นะองค์พ่อจตุคามรามเทพนะแต่ว่า มาเลเนี่ยเขาเศรษฐกิจเขาเนี่ยมันตอนเนี้ยมันไปเหมือนกับเราอะนะมันลงไปพร้อมกับเรานะตอนนี้มาเลก็ก็เศรษฐกิจก็เริ่มแย่เหมือนกัน นะครับนั้นเนี่ยเราก็ต้องมองว่า เมื่อไหร่ที่จตุคามจะกลับมาแต่ก็มีโอกาสครับมีคนสอบถามผมว่ามีโอกาสจะกลับมาไหมกลับมาแต่ไม่ฟูฮะ นะไม่ฟูเหมือนเหมือนปีสี่เก้าห้าศูนย์ไม่ฟูแบบนั้นแน่นอน นะแต่จะกลับมามีการนิยมเล่นเล่นหาสะสมเขาถามว่าแล้วมีคนจะ มีคนจะสร้างไหม มีใครจะสร้างจตุคามไหมผมว่าถ้าใครกล้าสร้างนะ ถ้ากล้าสร้างแล้วทำพิธีดีๆอะไรดีๆผมว่ามันก็มีโอกาสนะแต่ผมกลัวว่าจะไม่มีคนกล้า นะถ้ามีคนกล้าผมว่านะ มีโอกาสเหมือนกันนะฮะจตุคามเนี่ย แต่ต้องมีแนวหน้าก่อนฮะเขาเรียกว่ามีหน่วยกล้าตายก่อน นะครับถ้ามีหน่วยกล้าตายปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเขาจะตามมาเองเพราะว่าวัตถุมงคลส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันเนี่ยก็มีหน่วยกล้าตายทั้งนั้นแหละ นะถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าไม่ตามกระแสนะ ถ้าสร้างแบบไม่ตามกระแสจะมีหน่วยกล้าตายอยู่ นะแต่แต่ทุกคนเนี่ยในปัจจุบันสร้างพระจะไม่มีหน่วยกล้าตายหรอกมีแต่กล้ากล้ากลัวๆทั้งนั้นแหละ นะนักสร้างไม่มีไปถามได้เลยหายากไอ้หน่วยกล้าตายอ่ะ นะหน่วยกล้าตายเป็นยังไงฮะหน่วยกล้าตายก็คือคิดแบบใหม่นะทำแบบใหม่แล้วก็ประชาสัมพันธ์แบบใหม่นะเพื่อให้วงการเนี่ยยอมรับอันนี้เป็นหน่วยกล้าตายเพราะทำแบบใหม่มาบางทีเสียงตอบรับไม่มีก็เจ๊งนะฮะ สู้ตะสู้ตามกระแสดีกว่าฮะ ตามกระแสตั้งแต่อะไรตั้งแต่เกจิเลยฮะ เขาตามกระแสตั้งแต่เกจิเลยจะสร้างก็เอาเกจิดังๆจะเอาแบบวัตถุมงคลก็เอาวัตถุมงคลยอดนิยม ตามกระแสถ้าไม่ตามกระแสก็มีโอกาสนะแต่ตามภาษาทั่วไปเขาเรียกว่าเจ๊งกระบง <laughs> คือถ้าไม่ตามกระแสก็เจ๊งกระบงนะก็คือ นะมันไปไม่ถึงฝั่งฝัน เขาก็เลยคิดว่า ถ้าเราจะสร้างพระ เราเอาตามกระแสดีกว่า นะครับเพราะการลงทุนเขาก็บอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาจะลงทุนรุ่นไหนอะไรยังไงเขาก็ต้องเช็คให้ดีแล้วเขาตรวจสอบดีแล้วว่า เอ๊ะเกจิองค์นี้กระแสมีไหม นะกระแสมีไหมเกจิองค์นี้ถ้ามีสร้างนะขออนุญาตเท่าไหร่เขาจะมาดูตัวเงินในการขออนุญาตจัดสร้างอีกนะครับว่านะวัดเนี่ยกำหนดตัวเงินเท่าไหร่ในการให้อนุญาตจัดสร้าง คุ้มไหมถ้าจะสร้างนะสร้างวัตถุมงคลรุ่นนู้นรุ่นนี้ออกมาเนี่ยคุ้มไหมอย่างบางวัดเนี่ยถ้าวัด ถ้าวัดยังไม่ดังเนี่ยนะค่าที่จะถวายก็อาจจะ อาจจะไม่เยอะนะอาจจะสักประมาณนะบางทีห้าหมื่นก็มีนะ นะห้าหมื่นก็มีแต่ถ้าดังๆขึ้นมาหน่อยก็ประมาณสองแสนแสนสองแสนก็ถวายฮะ นะถวายวัดเวลาสร้างพระจบก็แสนสองแสนแต่ถ้า นะเกจิองค์ไหนที่ดังๆนะได้รับความนิยมแล้ววัตถุมงคลจะออกมาดีเนี่ยเขาอาจจะกำหนดการถวายว่าอาจจะถวายรถ อาจจะถวายรถพยาบาลถวายเงินให้โรงพยาบาลถวายเงินทางนู้นทางนี้อันนั้นเขาก็ต้องดูฮะ ต้องดูว่าโอกาสเป็นไปได้มีขนาดไหนอย่างไร นะครับแต่ว่า ยังไงพื้นฐานก็ต้องมองที่เกจิก่อนแหละ นะมองที่เกจิก่อนว่าเกจิจะมีมีกระแสไหมถ้าเกจิมีกระแสยังพอไปได้เขาก็จะสร้างของเกจิที่มีกระแส นะส่วนวัตถุมงคลทีนี้ก็จิ้มเอาแล้วฮะ นะจิ้มเอาแล้วว่าเราจะเอาวัตถุมงคลแบบไหนมาทำ นะตอนนี้ถ้าเราจะเห็นนะเราจะเห็นวัตถุมงคลตอนนี้ก็จะหนักไปทางท้าวเวสสุวรรณ นะอันเนี้ยนะเราจะเห็นนะเพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยอย่างอื่นผมว่าผมยังดูไม่ออกว่าเขาจะทำอะไรกันต่อไปนะครับ เพราะในในครั้งหนึ่งเนี่ยที่ผมอยู่เนี่ยเมื่อปีนะอยู่หนังสือพิมพ์รายวันเมื่อปีสี่เก้าห้าศูนย์ที่จตุคามรามเทพดังๆเนี่ยนะฮะมีคนเขาบอกนะครับบอกว่า เทพที่จะมาแทนจตุคามรามเทพก็คือพระพิฆเนศฮะ พระพิฆเนศวรพระพิฆเนศนะเขาบอกว่าพระพิฆเนศเนี่ยจะมาแทนองค์พ่อจตุคามก็คือจะมาเฟื่องฟูแทน แต่เอาเข้าจริงมาแทนมาแทนเฉพาะองค์ใหญ่ๆฮะ องค์ใหญ่จริงๆอ่ะ แต่ว่า องค์ขนาดบูชายังมาไม่สุดฮะ นะพระพิฆเนศขนาดบูชาก็ยังมาไม่สุด ยังมีการสร้างแต่สร้างไม่เยอะ มีแต่สร้างองค์ใหญ่ๆให้ไปไปขอพรไปกราบนะมีแต่องค์ใหญ่ๆนะ แต่ว่าไอ้องค์เล็กๆเนี่ย สร้างออกมาเนี่ย ก็ยัง ยังไปได้ไม่ดีฮะ นะไปได้ไม่ดีบางทีก็ยังสู้นะถ้ามามาถึงวินาทีนี้นะครับผมว่า สู้ท้าวเวสไม่ได้ฮะ ท้าวเวสมาดีกว่าครับ นะท้าวเวสยังยังมีการนะมีการทำมีการเล่นหาผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะ ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากมาจากศิลป์ขององค์ด้วย อย่างท้าวเวสสุวัณเนี่ยเขาทำให้วิจิตรพิสดารขนาดไหนเนี่ยทำได้เพราะลวดลายเขาเยอะ นะ ลวดลายเยอะมากฮะน่าจะเก็บงานเนี่ยเก็บให้สวยงามเนี่ย ท้าวเวสสุวัณเก็บงานได้ดีกว่าวัตถุมงคลประเภทอื่นนะ เป็นองค์เทพที่ที่ทำออกมาวิจิตรพิสดารได้แล้วทำให้สวยงามได้ แต่ถ้าองค์อื่นๆเนี่ยจะเก็บรายละเอียดให้ความสวยงามเนี่ยผมว่าทำลำบาก นะบางองค์ทำยากถ้าถ้ามาดูฮะ ถ้ามาดูเนี่ยยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนะครับถ้าไล่เรียงนะเราจะเห็นเลยว่าวัตถุมงคลเนี่ยเขาแห่ทำตามกันนะ เขาแห่ทำการทำตามกันนะถ้าย้อนไปเนี่ยย้อนไปหน่อยท่านจะเห็นนะครับว่า ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยมีพระนะพิมพ์เจ้าสัวหรือซุ้มกระจังของหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วนะวัดต่างๆขออนุญาตจัดสร้างเยอะมาก เพราะว่า เป็นพิมพ์ที่ เป็นพิมพ์ที่นามเป็นมงคล นะพิมพ์เจ้าสัว แต่จริงๆเดิมๆเขาเรียกว่าซุ้มกระจังนะฮะเป็นซุ้มกระจังแต่ว่าจะออกในแนวเหรียญหล่อ นะเหรียญหล่อนะครับแล้วก็จะเป็นเหรียญปั๊มบ้างนะครับตอนหลังก็มีเหรียญปั๊มนะฮะนะเหรียญหล่อเหรียญปั๊มบ้างแต่ว่า ได้แค่ยุคเดียวฮะ ได้แค่ยุคเดียวแล้วก็ แล้วก็แผ่วลง แต่ก็สร้างกันอยู่หลายวัดนะ หลังจากนั้นมาท่านจะเห็นเลยครับว่า วัตถุมงคลที่ทำกันมากที่สุด ระยะหลังก็คือพญาเต่าเรือน พญาเต่าเรือนสร้างเยอะพอสมควร นะท่านจะเห็นนะครับบนหลังพญาเต่าก็จะเปลี่ยนไปตาม นะตามรูปแบบต่างๆเพราะว่าเขายึดยึดพญาเต่าเป็นเกณฑ์นะบนหลังก็จะเป็นพระศิวลีนะศิวลีจกบาศิวลียืนนะเป็นพระสังกัญจายนะเป็นพระเกจิบ้างที่อยู่บนเต่านะครับนั้นก็เปลี่ยนไปตามแต่ว่า ก็ยังไปไม่สุดอีกฮะ ศิวลีก็ไปไม่สุดนะอยู่ได้ในระดับหนึ่งนะฮะอยู่ได้ในระดับหนึ่งนะเนี่ยนะฮะ นะศิวลีที่ไปวางไว้นะบนพญาเต่าเรือน นะพระปิตาเนี่ยนะก็ไปในระดับหนึ่งนะครับนะระดับหนึ่งแต่ก็ยังไปไม่สุดแล้วพอมาดูเนี่ย นะพอช่วงหลังเนี่ย นะยิงยาวนิดนึงก็คือท้าวเวสสุวัณท้าวเวสสุวัณเนี่ยหลายหลายปีแล้วเหมือนกันนะเนี่ย นะหลายปีแล้วเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ฟูมากนะแต่มีการทำกันแบบเรื่อยๆฮะ ทำเรื่อยๆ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 เราจะเห็นนะครับว่านะหลายวัดเนี่ยอย่างวัดแถบแถบแปดริ้วในฉะเชิงเทราหลายวัดทำนะฮะ ทำ นะทำท้าวเวสสุวัณฮะนะหลายวัดเลยทำท้าวเวสสุวัณ นะแล้วก็ โดยเฉพาะวัดจุฬามณีของอาจารย์อิฐโอ้โห นะทำออกมาคนแห่บูชากัน นะแล้วก็เป็นพิมพ์ที่ มีการ มีการทำกันเยอะเลยพิมพ์ทรงจำปีฮะตอนหลังเนี่ยพิมพ์พิมพ์ทรงจำปีเป็นพิมพ์ที่ ได้รับความสนใจค่อนข้างมาก นี่ก็คือวิวัฒนาการของการทำวัตถุมงคล ในปัจจุบันที่ท่านที่ท่านเห็นนะครับนะความเปลี่ยนแปลงหรืออะไรต่างๆนะท่านก็จะเห็นนะ แล้วท่านก็มีโอกาสเลือกและเล่น ท่านจะเล่นแบบไหนนะครับก็ลองติดติดตามดูนะครับ นะตอนนี้เนี่ย ถ้าใจเห็นนะครับ ถ้าใจเห็นจะดูนะเราก็จะมามองมามองนะ ย้อนหลังแล้วมองปัจจุบันแล้วก็มองอนาคต เราก็จะมาพูดกันถึงอนาคตว่า อะไรในอนาคตที่มีโอกาสที่เขาจะ ทำตามกันแล้วก็ทำนะอย่าง